สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสอน การวิเคราะห์ Bitcoin แล้ว Coin นะฮะซึ่งวันนี้นะจะมาสอนในรูปแบบของ ในมือถือเนาะ เพราะผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่นะ เวลาที่เราเนี่ยแบบจะเข้าดูเหรียญหรือ ราคาของเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องเข้าผ่านแอปExchange นะฮะสำหรับเทรดใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยหากวิเคราะห์ในนี้ได้เลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะกว่าการที่เราต้องไปเปิดคอมพิวเตอร์ หรือไปจับ iPad เพื่อมาเปิด Trading View เนาะทีนี้เนี่ยวันนี้ก็เลยอยากลองมาสอนเป็นเวอร์ชั่นแบบ ในแอป Exchange นะฮะในแบบมือถือเนาะ จะลองดูว่า จะทำการแบบวิเคราะห์ยังไงอะไรแบบไหนนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเครื่องมือโดยหลักๆ ที่ผมจะมาสอนเพื่อนๆก็จะมีเป็น วิธีการตีเส้น trend line การตี Fibonacci แล้วก็การ เพิ่ม indicator ของตัว RSI เนาะ ให้เพื่อนๆดูกันแล้วก็จะทำการแบบแนะนำ trick คร่าวๆว่าโอเคนะเรามีมือถือเนี่ยเราจะวิเคราะห์แบบเร็วๆแบบสะดวกสะดวกไปเลยเนี่ยเราจะทำยังไงเนาะ เริ่มต้นนะเดี๋ยวเอาเป็นเหรียญอะไรดี เอาเป็น ตัว Dogecoin ก็ได้เนาะช่วงนี้เห็นเพื่อนๆก็ พูดถึง Dogecoin กันเยอะ แน่นอนละขึ้นมาเยอะขนาดนี้ไม่ให้พูดถึงได้ไง ทีนี้เลยนะเราก็เข้ามาที่เหรียญเนาะเมื่อกี้ก็เห็นแล้ว ทีนี้พอเข้ามาที่เหรียญเสร็จ เราก็ไปที่มุมขวาด้านบนเนาะจะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบคล้ายๆกราฟแท่งกราฟตรงนี้เนาะ ให้กดเข้าไป หลังจากที่กดเข้าไปแล้วนะก็ ให้เพื่อนๆดูเนาะก็จะมีแบบเป็นกราฟปกติเลย ทีนี้เนี่ยวิธีการวิเคราะห์เนาะก่อนอื่นเลยคือ ถ้าเราใช้การวิเคราะห์เนี่ยคือ ขั้นตอนแรกก็คือต้องเลือกกรอบเวลาเนาะหรือว่า time frame นั่นเอง ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะวิเคราะห์แบบมุมกว้างๆแบบไม่ได้แบบเน้นเล่นสั้นเนี่ยก็แนะนำให้เป็นวิเคราะห์ในtime frame ที่ 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงเนาะวันนี้เอาเป็น 1 ชั่วโมงก็ได้นะ ทีนี้เนี่ยพอเลือกเป็น 1 ชั่วโมงเสร็จใช่ไหมด้านบนตรงข้างๆคำว่า dot th บาทตรงเนี้ยเลือกเป็น 1 ชั่วโมงเนาะโอเค เสร็จก็ให้เพื่อนๆมองมาด้านขวานะ จะเห็นสเกลที่ว่าเป็นราคาเนาะให้เพื่อนๆลองลากสเกลลงเนาะ กดที่สเกลแล้วลากลงเลยมันจะย่อลงมาอย่างนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆดูสเกลด้านล่างที่เป็นเลข5กับ6เนาะก็ให้เพื่อนๆลาก จิ้มแล้วก็ลากไปด้านขวาเนาะมันจะอยู่อย่างนี้นะทีนี้พอเราจิ้มลากตรงนี้และสังเกตดูนะ เรามากดที่หน้าจอแล้วลากไปลากมา มันจะเลื่อนดูได้แล้วสังเกตดูมันจะหลุดสเกลออกมาแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนๆจะไม่สามารถลากอย่างนี้ได้นะ มันจะติดไปเลย ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถลากได้แบบอิสระอย่างนี้แล้วเนาะ ก็หลังจากนั้นเนาะก็ให้เพื่อนๆเริ่มจากตีเส้น trend line เนาะ เราก็อาจจะลากให้สเกลมันเล็กลงเพื่อจะได้เห็นภาพกว้างเนาะอันนี้คือจะทำให้ดูในแนวตั้งเลยเนาะ กดที่เครื่องมือด้านซ้ายบนเนาะที่เป็น คำว่า Trend line เมนูที่2นะตรงนี้เลือก Trend line หลังจากเลือก Trend line เรียบร้อยแล้วเนาะให้เพื่อนๆ เลือกจุดตรงเนี้ยเลือกมุมสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยมาที่จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ตรงด้านล่างเนาะด้านหลังแล้วก็ให้ลากขึ้นไปเลย หลังจากลากขึ้นไปเสร็จก็ให้กดจิ้มไปอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะให้เพื่อนๆเนี่ยจิ้มมาที่เส้น trend line ของเราแล้วก็เลือก ที่ให้จิ้มนะมันจะขึ้นเมนูอย่างนี้ขึ้นมาเลือกเมนูที่2เหมือนกันแล้วก็เลือกขนาด เอาเป็นขนาดใหญ่สุดเนาะแล้วก็สีอาจจะเป็นสีเหลืองให้เห็นชัดเจนก็ได้ ทีนี้เราก็จะได้แล้วเนาะ เราก็จะได้แล้วเป็นเส้น trend line เนาะเราก็ ละทำให้มันตรงเนาะแบบตามที่เราพอใจแล้วก็ต้องการเนาะ โอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะทีนี้ให้เพื่อนๆขยายมันใหญ่ขึ้นก็คือโดยการแบบลากตรงสเกลเนี่ยก็คือ จับตรงที่สเกลขวามือแล้วก็เลื่อนขึ้นบนจับสเกลด้านล่างแล้วก็เลื่อนไปซ้ายเนาะประมาณนี้สังเกตดูนะจะใหญ่ขึ้นและทีนี้ขั้นตอนต่อไปเลยเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆตี Fibo นะ Fibonacci ก็ให้ไปเลือกเมนูที่3เนาะทีนี้เลือกมันจะขึ้นมาให้เราแบบเลือกเยอะแยะเลยเป็นประเภททีนี้เราก็เลือกเป็น ตัวนี้ก็ได้ Trend Base Fib Extension เนาะTrend Base Trend Base เนี่ยให้เรามาจับที่ตรงนี้ก็ได้ตรงหาท้องคลื่นให้เจอนะท้องคลื่นก่อนหน้าราคาปัจจุบันเนี่ยเป็นคลื่นนะก่อนหน้าราคาปัจจุบันก็ให้เราไปแตะที่ท้องคลื่นตรงนี้เลยเนาะ ปึ๊บกดจิ้มเข้าไปกดมันจะลักษณะอย่างนี้นะ ลากขึ้นมาที่ยอดเนาะ ยอดเสร็จกดจิ้มปึ๊บ เสร็จ ทีนี้ให้เรา ลากลงมาข้างล่างที่ราคา ให้ลากลงมาข้างล่างเนาะสังเกตดูนะให้เส้นด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ ท้องคลื่นก่อนถึงราคาล่าสุดนะแล้วก็กดจิ้มปั๊บทีหนึ่งก็จะได้แล้ว ทีนี้ ให้เรานะเซตตั้งค่า Fibonacci กดโดยกดที่ Fibonacci เนาะสังเกตดูมันจะขึ้นมาอย่างนี้เครื่องมือให้ไปกดที่รูปฟันเฟือง กดรูปฟันเฟืองเสร็จไปที่ ด้านล่างเนาะเลื่อนลงมาด้านล่างเลยไป ที่ คำว่า level ติ๊ก level ออก ติ๊ก level ออกแล้วก็ตรงคำว่า label เนาะ label ให้ไปเลือก right เนาะ right แล้วก็ทีนี้ทำไงต่อไอ้คำว่า background เนี่ยให้เพื่อนๆเลื่อนมาซ้ายสุดเลยเนาะ เลื่อนมาซ้ายสุดเสร็จทีนี้ ขึ้นมาด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะมาตรงที่เป็นหลังคำว่า trend line เนาะที่เป็นรูปสีเนี่ยให้เลือกสีเหลืองก็ได้มันได้ชัดดีเนาะกดโอเค เห็นไหม ก็จะได้แล้วจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ นี่จะเป็นราคาเลยด้านขวามือเป็นราคาเลยเราก็ได้ดูราคาง่ายเนาะว่าถ้าเราจะดูตาม Fibo เนี่ยต่อไปราคาจะไปถึงเท่าไหร่เนาะ สังเกตดูนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยพอเราตี Fibo เสร็จใช่ไหมเราจะดูได้แล้วว่าต่อไปดอทคอยราคาจะไปถึงไหนเนาะหากดอทคอยเนี่ย จะพุ่งขึ้นมาเนี่ยตรงที่ควรจะชนะเลยก็คือ 23.35 เนาะสังเกตดู ก่อนหน้านี้นะยอดของคลื่นเนาะเขาจะอยู่ที่แถวๆประมาณ23เนาะ.35โดยประมาณเนาะตรงนี้ทีนี้ราคาปัจจุบันเนี่ยควรที่จะ พุ่งขึ้นมานะทะลุตรงนั้นไปได้เนาะ นะครับทีนี้เนี่ยหากทะลุไปได้เนี่ยแนวต้านถัดไปเลยคือเท่าไหร่ 27.1873 เนาะ27 บาท 33 บาทประมาณนี้เนาะคือ Fibonacci เนี่ยมันก็จะใช้ในการกะสัดส่วนเนาะของราคาที่จะไปให้ถึงประมาณนี้นะอันนี้โดยคร่าวๆทีนี้เพิ่มเติมมี RSI ด้วย RSI เนี่ยเราจะเพิ่ม indicator ยังไงเราก็ไปด้านบนเนาะตรงสังเกตคำว่า compare ด้านบนเราไป จิ้มแล้วก็ลากไปด้านซ้ายเนาะแบบ แตะค้างเนาะและลากมาด้านซ้ายประมาณนี้แล้วจะเห็นคำว่า indicator กดเข้าไปเลยเลือก RSI พอกดค้นหา RSI เนาะเลือกอันที่3 Stochastic RSI เสร็จกดแล้วมันจะขึ้นมาแล้วหน้านี้ก็กดกากบาทเลย กดกากบาทออกปั๊บเรียบร้อยนะ RSI มาแล้วเห็นด้านล่างไหม ทีนี้พอ RSI มาปุ๊บเราก็ ทำการพลอตเปลี่ยนสี RSI ใหม่ให้มันชัดขึ้นเนาะโดยการมากดที่เครื่องมือตรงนี้นะสังเกตดูเครื่องมือตรงนี้มันจะ แตะที่แถบเนาะแตะที่แถบที่คำว่า ST เนี่ยมันจะขึ้นชัดขึ้นมาเราไปกดรูปฟันเฟืองฟันเฟืองเสร็จเราก็ไปที่สไตล์เสร็จเนาะก็ไปเลือกตรงบริเวณสีน้ำเงินเนี่ยอาจจะให้มันเป็นสีเขียวก็ได้นะเป็นสีเขียว นี่แล้วก็เลื่อน opacity ไปขวาสุดเลือก thickness นะเป็นแบบใหญ่สุดเลยก็ได้ความหนามันนะ กดโอเค โอเคเสร็จสังเกตดูนะจะชัดเลยนี้เราก็ได้แล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยในการดู RSI ประกอบเนาะ เราก็ดูอย่างเช่นตอนนี้เนาะ RSI เราเนี่ยอยู่มันจะมี3โซนเนาะด้านล่างกลางนะแล้วก็บนนี้นะทีนี้เนี่ยด้านล่างก็คือเราจะเรียกว่าเป็นโซนของ oversold ก็คือเป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะ มีการเทขายเนาะ ถ้าเกิดส่วนตรงกลางก็คือจะเป็น RSI ตั้งแต่ 30 จนถึง 70 จะเป็นโซนปกติเนาะที่ เราไม่ได้ตีความเนาะว่าเป็นการเทขายมากหรือน้อยเกินไปก็คือเป็นโซนทั่วไปนี่แหละทีนี้ถ้าเกิด RSI 70 จนถึง 100 ก็คือโซนบนของแถบสีม่วงๆนี้นะโซนด้านบนตรงนี้ตั้งแต่นี้จนถึง 100 70 จนถึง 100 เนี่ยคือจะเป็นโซนที่เรียกว่า overbought มีการ เข้าซื้อมากจนเกินไปเนาะ ทีนี้เนี่ยคือถ้าเกิดมีการเข้าซื้อมากจนเกินไปมันอาจจะไปถึงจุดหนึ่งที่ จะมีคนเทขายกันเนาะเพราะว่าหลายคนก็โอเคมองว่าซื้อเยอะเกินไปและอาจจะมีการกลับตัวเทขายดีกว่าอาจจะเป็นจุดตัดสินใจให้ราคามีการตกลงมาส่วนในส่วนของ oversold เนี่ยหากมีคน ขายมากจนเกินไปเนาะก็อาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งหรือว่าคนที่เทขายนั่นแหละตัดสินใจว่าโอเคมัน ขายมากเกินไปและราคาถูกมากจนเกินไปและเข้าซื้อดีกว่าราคาก็อาจจะพุ่งขึ้นอ่ะนี่คือเป็นความสำคัญของการจับจุดเนาะระหว่าง oversold กับ overbought ทีนี้เราลองมาวิเคราะห์กันเล่นๆเนาะว่าตอนนี้เนี่ยราคาจะไปในทิศทางไหนต่อ เนี่ยเมื่อเราดูนะเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้ RSI เนาะมีการ ค่อยๆแบบ sideway ขึ้นมาเนาะสังเกตดูเนาะ RSI ค่อยๆ sideway ขึ้นมาเลย ทีนี้ RSI sideway อย่างเงี้ยพอเราดูในส่วนของราคาเนาะตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะอยู่ที่ แนวรับที่ ขออนุญาตนะฮะ โอเคอยู่ที่แนวรับที่20 บาทนะ25 สตางค์ทีนี้เนี่ยการที่RSI พุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเราอาจจะคาดการณ์นะประมาณการได้ว่าโอเค ราคามีโอกาสเนาะขึ้นไปแตะที่แนวต้าน 20 บาท 99 สตางค์22 บาท และ 23 บาท 35 สตางค์ตามลำดับ นั่นหมายถึงราคานี้มีโอกาสขึ้นไปเอาชนะ 23 บาท 35 สตางค์เนาะเพื่อไปยังแนวต้านถัดไปคือ 27 บาท 18 สตางค์เนาะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือการวิเคราะห์โดยคร่าวๆเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากกันเพียงแค่นี้นะฮะหากเพื่อนๆไม่เข้าใจในส่วนไหนทักมาถามใน แชทของเพจFacebook วิเคราะห์บิตคอยน์แล้วคอยของเราได้เลยนะ หรือว่าถ้าเป็นในช่อง YouTube ก็สามารถถามมาใต้คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ หากไม่เข้าใจในส่วนไหนผมก็ขออภัยด้วยนะ โอเคครับ